องค์ประกอบของฟาร์มแล้วก็การเลือกทำเลที่ตั้งฟาร์ม อันนี้สำคัญ สำหรับสถานที่ตั้งฟาร์มนะครับหรือว่าทำเลที่ตั้งฟาร์มเนี่ยนะครับประการแรกเลยณปัจจุบันนะครับก็คือสถานที่นั้นจะต้องได้รับความยินยอมจากหน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่น เสียก่อน นะครับอันนี้เป็นไปตามพรบการสาธารณสุข 2535 นะครับมีการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมนะครับในมาตราที่ 31 นะครับซึ่งเขาถือว่าสถานเพาะเลี้ยงสัตว์สถานอนุบาลสัตว์ทุกชนิดเป็นสถานที่ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอาจจะส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของชุมชนของบุคคลเพราะฉะนั้นอาจจะต้องได้รับความยินยอมจากหน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นเสียก่อนนะครับอาจจะเป็นอบต.นะครับอาจจะเป็นเทศบาลอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเป็นหน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นนะครับ การเลือกทำเลอันที่2นะครับสิ่งที่ต้องพิจารณาก็คือไม่อยู่ในทำเลที่มีสภาพแวดล้อมที่เสี่ยงจากการปนเปื้อนอันตรายทั้งทางกายภาพทางเคมีแล้วก็ทางชีวภาพนะครับพูดง่ายก็คือจะต้องไม่อยู่ใกล้โรงงานอุตสาหกรรมจะต้องไม่อยู่ใกล้สถานที่รวบรวมแล้วก็กำจัดขยะ จะต้องไม่อยู่ใกล้กับตลาดค้าสัตว์ปีกจะต้องไม่อยู่ใกล้กับโรงฆ่าสัตว์ปีกนะครับถ้าเกิดเป็นไปได้ก็คือจะต้องห่างอย่างน้อย5 กิโลเมตร นะครับ เว้นแต่นะครับเว้นแต่ในฟาร์มนั่นนะมีมาตรการในการป้องกันโรคที่มีประสิทธิภาพ ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคจากภายนอกเข้าสู่ฟาร์มได้นะครับ สถานที่นั้นนะครับจะต้องมีการคมนาคมที่สะดวกนะครับการคมนาคมที่สะดวกก็คือถนนหนทาง เป็นถนนหนทางที่ดีสามารถที่จะเดินทางไปมาหาสู่ได้สะดวกไม่ไกลจนเกินไปนะครับแต่ว่าไม่ควรจะอยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะครับเป็นสถานที่ที่ไม่ควรที่จะมีน้ำท่วมขัง นะครับในตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าวันดีคืนดีเราเลี้ยงสัตว์อยู่เราเลี้ยงไก่อยู่แล้วพอถึงวันวันหนึ่งน้ำฝนตกน้ำท่วม ไก่ตายหมดนะครับผลผลิตเสียหายหมดอย่างนี้ไม่ได้ นะครับ จะต้องเป็นพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำสะอาดเพียงพอสำหรับการเลี้ยงสัตว์ น้ำเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการเลี้ยงสัตว์นะครับแล้วก็น้ำตรงนั้นอาจจะต้องเป็นน้ำที่มีคุณภาพดีน้ำคุณภาพดีก็คือน้ำที่สะอาด ก็จะมีคุณภาพน้ำดื่มสำหรับการเลี้ยงสัตว์ ซึ่งมันจะคล้ายๆกับน้ำดื่มสำหรับมนุษย์เหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าในบริเวณนั้นมีแหล่งน้ำที่ไม่สะอาด เราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มกระบวนการในการบำบัดน้ำ เพื่อให้เหมาะสำหรับการนำไปใช้เลี้ยงสัตว์เพราะนั้นต้นทุนมันจะเพิ่มขึ้น นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามีแหล่งน้ำที่ดีแหล่งน้ำที่สะอาดต้นทุนในการบำบัดน้ำตรงนี้จะลดลงหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับ จะต้องเป็นบริเวณที่โปร่งนะครับอากาศสามารถถ่ายเทได้ดี ไม่อับไม่ทึบแล้วก็อยู่ห่างจากแหล่งชุมชนพอสมควร การอยู่ห่างจากแหล่งชุมชนนะครับเนื่องจากว่าในการเลี้ยงสัตว์นะครับหรือว่าการประกอบกิจการการเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับ มันจะมีในเรื่องของกลิ่น ที่จะไปรบกวน มันจะมีในเรื่องของพวกสัตว์พาหะบางชนิดที่จะไปรบกวนชาวบ้านนะครับอย่างเช่นพวกหนูพวกแมลงวัน นะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของเสียงที่มันจะไปรบกวน ทีนี้ในการทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะครับในการทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ในปัจจุบันเนี่ยนะครับข้อกำหนดข้อที่1เลยก็คือจะต้องได้รับอนุญาตจากส่วนงานราชการส่วนท้องถิ่นเสียก่อนนะครับตามพรบการสาธารณสุข 2535 นะครับ แล้วก็มันจะมีข้อกำหนดบางข้อของมาตรฐานฟาร์มปศุสัตว์เนี่ยนะครับจะต้องไปปรึกษากรมปศุสัตว์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ในการที่จะเลือกซื้อที่ดินเพื่อที่จะสร้างฟาร์มสิ่งที่จะต้องคำนึงถึงก็คือจะต้องพิจารณาหรือว่าจะต้องสำรวจบริเวณโดยรอบ อย่างรอบคอบ แล้วก็อาจจะจำเป็นต้องทำประชาพิจารณ์นะครับซึ่งตรงนี้สำคัญ ถ้าเกิดว่าเรามีพื้นที่แต่ว่าชุมชนรอบข้างเขาไม่เห็นด้วยเขาไม่อนุญาตจบ นะครับก็คือเราไม่สามารถที่จะทำฟาร์มได้ นะครับเพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะไปเลือกซื้อที่เราคิดว่าเราจะสร้างฟาร์มไก่ตรงนี้มาก่อนเลยนะครับ